เดี๋ยวค่อยของใครของมันมัดติดมือเลย ประมาณเกือบ200ท่าถ้าหากว่าแยกย่อยๆย่อยๆ แต่นี้สอนอย่างรวดเร็ว จำได้ก็จำไปจำไม่ได้ก็ช่าง ต่อไป โดดเดียว เอาอีกแค่สองท่าใหญ่ สองท่าใหญ่ พอไม่ยอมโดดกันแล้ว สองท่าใหญ่ดูท่าแรกก่อน ท่านี้ข้อต้องแข็ง ข้อต้องเร็ว สปริงตัวต้องสูง เชือกต้องดี ถ้าตรงนี้ฟรี เหมือนตลับลูกปืนมันจะได้เยอะ ถ้าตรงนี้หมุนปิ้ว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 จะได้ดีตรงนี้ กับข้อมือดู เขาเรียกว่าสปริงเหวี่ยงเชือกหลายรอบกลางอากาศ เมื่อก่อนได้5 รอบสูงสุด ตอนนี้ได้ประมาณแค่สูงสุด3 รอบ แต่2 รอบสบายสบาย
ผมพอต้องรอบเกินครับ
ดูนะ ฮะ
อ๋อ โอ้
ลุกเอาเลย